ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม Leo Fishing Thailand ครับ วันนี้พามาเดินสตรีทคลองแถวบ้านครับ เนี่ยครับสภาพหมาย ก็มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหมไปชมกันเลยครับ ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้นะครับ คันเป็นแอร์เกียร์ครับเอ็กคอนนาโนนะครับ weight แปดสิบเจ็ดครับ รอกชิมโนสหารานะครับ สาย พี อี หนึ่งนะครับ shock lead วันนี้ ผมใช้อยู่ที่ สามสิบ ปอนด์นะครับ ตะกั่วสามกรัมน้ำตะเบ็ดดีคอยเบอร์หนึ่งโอนะครับเหยื่อยางไอ้จ้าบครับนี่ ดูครับมันจะมีผลงานไหม ปรับเบรกก่อนครับ เบรกต้องแน่นๆตึงๆนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสายใหม่นะครับ ไม่ได้ตกมาก็ สักพักใหญ่นะครับ ไม่ค่อยแม่นเลย เดี๋ยวจะเอาหรือเปล่านะ นอนอยู่ข้างหญ้า ไม่เอานะครับ ไม่เอาก็เดินต่อนะครับ ผมจะไม่ค่อยตือนะครับ แล้วแต่จุดนะครับ จุดไหนที่แบบน่าตือผมก็ตือนะครับ แต่จุดไหนที่แบบ ไม่ค่อยน่าตือก็ปล่อยผ่าน ผมเน้นจุดๆเอานะ เนี่ย อันเนี้ย ช่วงต่อช่วงอะไรนะ มีตัวเอาครับ แต่ต้อง ถ้ากัดนี่เราต้องวัด ให้ไวนะครับ มีตัวมีตัวมีตัว เนี่ยมีตัวครับ นี่โดนแล้ว โดนแล้วนี่ ไอ้จ้าบครับนี่หมดแล้วมีตัวครับ ถ้ามีต่อเนี่ย มันจะมีตัวนะ ไอ้จ้าบครับ สีดำหางเขียว สุดยอดครับ